ตรี ภรภัทร หนุ่มหล่อคู่จิ้นของสาวมารี เบิร์นเนอร์ กับละครเรื่องใหม่ เลดี้บานฉ่ำค่ะ อีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอย่างมารี เบิร์นเนอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้ติดตามเรื่องราวของเธอ จะเห็นว่าเธอเก่งและมีผลงานในวงการมากมาย ล่าสุดสถานะของหัวใจยังว่างนะคะ เจ้าตัวกำลังจะมีละครเรื่องใหม่คือ เลดี้บานฉ่ำ คู่กับพระเอกหนุ่มหล่อ ตรี ภรภัทร เรียกได้ว่าทั้งคู่เคมีเข้ากันมากๆเลยทีเดียวล่ะค่ะ ละครเลดี้บานฉ่ำ คู่พระนาง บอกเลยค่ะว่าจิ้นสุดๆจ้า ชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ